เขาได้เจาะเขาได้มองจอดยัง เขาได้มองจอดไป
นักท่องเที่ยวท่านใดที่ซื้อบัตรไปแล้วนะคะ สามารถเข้าชมสวนดอกไม้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ครัวเราพร้อมแล้วนะคะ ท่านใดหิวข้าวสั่งอาหารได้เลยนะคะ เมนูแนะนำนะคะ ข้าวอบสับปะรดพิซซ่าเฟรนช์ฟราย crispy duck นะคะ ไก่คาราเมลแล้วก็
น้ำยาเขาตายแล้วค่ะมา
แซลมอนนะคะ สามารถสั่งได้ในเคาน์เตอร์เลยค่ะ
โอ้คือหอดโฮมได้บัดตัวนี้
ขี่รถนะนะใจ
ขี่อันนี้จะไปยังเฮาไปแก่ใดจังสิได้ขี่มันหลายเถอะบอกคือสิได้ขี่รถอันนี้
บ่แม่นขึ้นถ่ายรูปแหม
อ๋อ เอาถ่ายดู ไปขึ้นสิถ่าย ขึ้นเลยสิถ่ายไปขึ้น อ้าวขึ้นบ่เป็นว่าสั้น ขึ้นมาเยี่ยม ขึ้นขี่ซื้อก็ได้ตัว มันไกลปานนั้นบ่คือสิพากันขึ้นเจ้าขึ้นถ่ายรูปบ่ซื้อดอก ขึ้นดูแกสิถ่ายนี่ ขึ้นเลยแก ขึ้นเอามาเดี๋ยวจะถ่ายหายนะ ขึ้นเป็นสีแดงนะมันจังสิสวยเนี่ย ขึ้นขั้นมืดแล้วว่ะ
ใจขึ้นบ่เป็น
เออ ขึ้นไปเลยบ่หักหรอกนะ
มาถ่ายรูปเหรอ
เอาถ่ายไว้
บ่จะเจ้าจะถ่ายวิดีโอ
บ่ให้มันอย่าไปถ่ายหันจะเอากล้องให้มันอย่าจับหมองนี้มันสิถือกล้อง จับดีๆมันสิหลุด จับดีๆมันบ่กัดมือดอก <laughs> โอ้ยอย่าไปถ่ายมันเอาไปถ่ายทั้งพุ่น เออเดี๋ยวสิถ่ายอันนี้ให้มัน
ถ่ายแบบจับไป
เออจับไป
ไปสินะ
ถ่ายนิ่งๆอย่าเฮ็ดแบบเขาวิ่นตายเด้อนะจับให้มันนิ่ง ถ่ายดู
ไม่ได้บ่
อ้าวมันเอาขึ้นมายังกล้องข้างหน้านี่
เอาไปเฮ็ดเอา
เอาออกไหมเออบ่เอาออกก็ได้ เอาลงจังน้อยมันสิบ่เห็น
เอาอย่าถ่ายจอยเลยโอ้ยใจ
ซ้ำนี่ล่ะสวยแล้ว จับไว้หมอ อย่าสั่นดูได้แม่ได้สั่นดูเขาวิ่นเนี่ยเวลาเขาเบิ่ง
ถ่ายหรือว่าถ่ายวิดีโอนี่
ถ่ายรูปบ่แม่นถ่ายวิดีโอ อย่าเพิ่ง
โอ้ยโดนโพด สวยปะ สวยปะสวย
กูย่านแม่นคนสิวิ่นบัดนี้
วิ่นก็สร้างมันแหละ
เอาถ่ายไอ้เด้อไอ้สิยืน มึงอย่านั่นเด้อมาพี่มาพี่ มึงก็ต้องเบิ่งว่ามันชัด อย่าไปกดนะถ่ายซื่อๆ ไอ้ถ่ายวิดีโอ
โอ้ยอ้วนจึงลึงอยู่
อ้วนอยู่บ่ถ้าบักไก่เลย
ภาพขึ้นยืนนี่ล่ะใครแน่
เอออันฮะ
ภาพยืน
อันขึ้นยืนก็ตัดลงตัดให้มันแค่นี้มันมีหม่องตัดต่ออยู่ มันมีหม่องตัดกรอบออกเอาแค่หัว
เรื่องใส่
ยังไปถ่ายหม่องอื่นว่ามาหามันงามจังเดียวเอา สวนเบญจมาศ โอ้ยอย่าไปเหยียบหญ้าเพิ่นขึ้นมาพี่ เอาห้องก็ไปถ่ายหม่องหัน ไปอยู่เพิ่นไปสิไปถ่ายหั่นน่ะยืนอยู่น้ำขาวพุ่น
กล่องง่าย
กล้องไล่เวลาเฮาถ่ายก็บ่ไล่ได้แก่
บ่
เออบ่เกี่ยว
ไอ้ใจสวยๆแลกเปลี่ยนรูปโปรไฟล์
ถ่ายอยู่กลาง
โอ้ดอกแดงไหมก็งามแต่ว่า
เอาดังไว้ในสนุก
โอ้แม่นั่งบ่ได้ดอกนั้น
อย่านั่งไปยืนนั่นกันหั่น
วิ่น
เอาคือบ่เห็นว่ามันจะจากหน้าที่มันนั่นเบิ่งกันมันแดด
นักท่องเที่ยวท่านใดที่หิวข้าว
บ่เห็นมาจากหน้าที่เลย มันแดดหลาย
เมนูอาหารเราจะอยู่ด้านในนะคะ ท่านใดที่สั่งหมูกระทะวันนี้นะคะเราแถมฟรีบัตร VIP 1ใบนะคะ
วิ่นตัวเพิ่น
ส่วนได้ฟรีตลอดทั้ง
เราบ่เห็นอีหยังเลยว่ะ
ดอกไม้ยังบ่ขึ้นเอามาเฮ็ดอีหยังดอก
ถ่ายให้แน่สวยๆ
อ๋อข้างหน้าต้น
ทั้งเอียงก็ได้ทั้งเอียงเออ มึงจับมันเป็นคือมันสิกัดมึง
เปลี่ยนกล้องเลย
ใจมึงยืนค้ำไว้หันอย่าให้มันหมุนน่ะ
อ๋อ เอาสิอ้วนบ่ อ้วนบ่
บ่อ้วน
ถอยออกไปไกลๆอยากให้จอยถอยไปไกลๆอีก
จะไลฟ์ภาพบ่
กดกลางแม่นบ่
เอาถ่ายเอ้เด้อ เอ้สิยืนอยู่เนี่ย ถ่ายทางนี้ไหม
โอ้ ลืม
อย่าระวังมือนี่ติดกล้องนี่
จ้า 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 จ้า
ถ่ายยังบ่มีรูปจักอัน
เอากดอยู่เด้ล่ะ
เดี๋ยวเบิ่ง
อาจารย์ถ่ายรูปบ่มีรูปจักอัน
มันบ่กดแหม
มีแต่รูปโลดแหม โอ้ย
มันบ่กดเลยแหม โอ้ย แดด
ของเจ้าบ่ได้กดเด้ยวน
บ่กด ของเจ้าบ่กด ป้าก็คือนางเนี่ยนะมันสิถึง
โ
อ้ย เอาถ่ายไปทั่วเลย ตากล้องไปเลย
โอ้ย คือสวยแต่เจ้าแหม่ ไอ้ยวน สวยอีหลีว่ะ
มันดี
แม่ ถ่ายสิก็เห็นแล้วนี่ เจ้ากดใส่ เจ้ากดนี่
กดเออ
บ่มีรูปจักรูป
เอ้า นี่เด้ มึงกูก็ยังว่าอยู่ กดกลาง
เดี๋ยวมันถ่าย
ไหนตรงไหนหนูจะไปถ่ายไหน
ป้าเฮาไปถ่ายดอกไม้
เดี๋ยวยังบ่ทันถ่ายตรงนี้เลยนะ ใส่อันบ่กดว่าหั่น
เอามานี่ เดี๋ยวถ่ายให้ มึงถือไว้ มึงถ่ายไปหม่องอื่นให้ แต่ว่ามือนี่ระวังกล้อง